สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้ง วิดีโอนี้เนี่ยเราพาเริ่มต้นจากที่สนามบินดอนเมือง วันที่เราบันทึกวิดีโอนี้นั้นคือวันที่ 2 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมานะครับ หลายคนคงจะเห็นจากชื่อคลิปแล้วนะครับว่าวันนี้เราจะพาเดินทางกับเที่ยวบินปฐมฤกษ์กันอีกแล้ว โดยเราจะบินไปกาฐมาณฑุนะครับที่เนปาลกับสายการบินไทยแอร์เอเชียนะครับ ซึ่งแอร์เอเชียก็ได้เปิดเส้นทางใหม่นะครับ บินตรงดอนเมืองกาฐมาณฑุ 4 เที่ยวบินต่อสัปดาห์ตั้งแต่ 2 ตุลาคม 2567 เป็นต้นไป เราก็เช็คอินเรียบร้อยนะครับ จากที่เคาน์เตอร์เช็คอิน คนไทยนะครับถือพาสปอร์ตธรรมดาของไทยเดินทางไปเนปาลได้โดยที่ไม่ต้องขอวีซ่าล่วงหน้านะครับ เพราะว่าสามารถไปขอวีซ่า on arrival ที่ถึงที่สนามบินปลายทางได้ ดังนั้นก็หยิบพาสปอร์ตมาเช็คอินได้เลยนะครับ ดอนเมืองฝั่งขาออกระหว่างประเทศมีอะไรกินบ้างนะครับ ทางสนามบินเขาก็ทำป้ายประชาสัมพันธ์ข้อมูลร้านอาหารต่างๆ ที่ให้บริการอยู่ตรงนี้ ถึงที่ gate แล้วครับ เที่ยวบินของเรา FD 182 บินตรงจากดอนเมืองสู่กาฐมาณฑุเนปาลกำหนดเวลาออกเดินทางจากดอนเมืองคือ 12 นาฬิกาเที่ยงตรงครับ อันนี้เป็นตารางบินในช่วงก่อนวันที่ 27 ตุลาคมที่ผ่านมาครับ พอหลังจาก 27 ตุลาคมเป็นช่วงตารางการบินฤดูหนาวเนี่ยจะออกเดินทางเวลา 11โมง50 นาทีครับจากดอนเมือง ก็ได้เวลาเรียกขึ้นเครื่องครับ เครื่องบินที่จะพาเราเดินทางสู่กาฐมาณฑุนั้นก็จะเป็น Airbus A320 neo นะครับ วันนี้เรานั่งที่นั่งหมายเลข 5F นะครับ เป็นที่นั่งริมหน้าต่างฝั่งขวาครับ ขาไปจากดอนเมืองไปเนปาลเนี่ยพยายามเลือกที่นั่งฝั่งขวาไว้นะครับ ก็ใช้บริการเลือกที่นั่งถูกใจของ Air Asia เขานะครับ เพราะว่าจะได้ดูวิวเทือกเขาหิมาลัยนะครับ ถ้าอากาศดีแล้วก็เมฆมาเยอะเกินไปนะครับ ก็เลือกไว้ก่อนครับ เดี๋ยวไปดูว่าบนเที่ยวบินนี้เป็นอย่างไร
สวัสดีค่ะทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ สู่เที่ยวบินปฐมฤกษ์ค่ะ สู่ท่าอากาศยานนานาชาติตรีวานนะคะกาฐมาณฑุเนปาลค่ะ กับสายการบินราคาประหยัดที่ดีที่สุดในโลกนะคะ 15 ปีซ้อนนะคะ กับเครื่องบิน Airbus 320 รุ่น 200 neo นะคะ เที่ยวบินนี้นะคะเป็นเที่ยว FD 182 นะคะ ซึ่งจะนำทุกท่านนะคะไปยังเนปาลค่ะ Good afternoon, guests. Welcome to the inaugural flight Don Mueang International Airport to Tribhuvan International Airport, Nepal.
ก่อนออกเดินทางนะครับพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินก็มีการประกาศครับ โดยบอกด้วยว่าเที่ยวบินนี้เป็นเที่ยวบินปฐมฤกษ์ในเส้นทางใหม่ระหว่างท่าอากาศยานดอนเมืองกับท่าอากาศยานนานาชาติตรีภูวันที่กาฐมาณฑุที่เนปาล เราก็พร้อมออกเดินทางครับเครื่องบินแท็กซี่ออกมาจากที่ ลานจอดที่อาคารผู้โดยสารแล้วนะครับ แต่ว่าระหว่างรอ take off นั้นเจอกับสภาพอากาศที่มีฝนตกหนักที่สนามบินนะครับเครื่องบินขึ้นลงไม่ได้ครับมี go around ไปหลายลำ ซึ่งเครื่องบินของเราก็ต้องจอดรอสภาพอากาศอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับทำให้เที่ยวบินนี้ออกเดินทางล่าช้าไปสักหน่อยนะครับสำหรับเวลาตามตารางบินของเที่ยวบิน FD 182ครับเส้นทางดอนเมืองกาฐมาณฑุเนปาลของไทยแอร์เอเชียในปัจจุบันครับเครื่องบินจะออกเดินทางจากสนามบินดอนเมืองเวลา 11นาฬิกา50 นาทีนะครับแล้วก็มีกำหนดการไปถึงที่กาฐมาณฑุเนี่ยเวลา 14นาฬิกาครับหรือว่าบ่าย 2 โมง โดยที่เวลาที่กาฐมาณฑุเนปาลนั้นจะช้ากว่าที่กรุงเทพอยู่ 1 ชั่วโมง 15 นาทีครับหรือว่าเวลาที่กาฐมาณฑุหรือว่าทั้งประเทศเนปาลเนี่ยใช้เวลา UTC บวก 5.45 ครับเป็นประเทศเดียวในโลกนะครับที่มีเขตเวลา Time Zone เนี่ยเป็นเศษ 15 นาทีนะครับ เอาละครับหลังจากเครื่องบิน take off ออกมานะครับสัญญารัดเข็มขัดดับลงแล้วก็ได้เวลาบริการอาหารและเครื่องดื่มบนเที่ยวบินครับเริ่มต้นด้วยบริการอาหารที่มีการสั่งจองมาล่วงหน้านะครับ
ด้วยนะคะ ในปริมาณ
เที่ยวบินเส้นทางดอนเมืองกาฐมาณฑุเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานครับถ้าเกิดในวันที่สภาพการจราจรเป็นใจนะครับก็ใช้เวลาประมาณสัก
และราคาสุดแสนประหยัดค่ะ 100บาทเท่านั้นนะคะ
3 ชั่วโมงครับถ้าเกิดวันไหนที่สภาพการจราจรมีเครื่องบินที่รอลงที่กาฐมาณฑุเยอะเนี่ยอาจจะ
สำหรับเมนูหิวเบาๆในวันนี้นะคะมีให้เลือกสรรอีกถึง 2 รายการนะคะกับ พิซซ่าสไตล์นาโปลิตาน่านะคะหน้าเห็ดทรัฟเฟิลค่ะแล้วก็อีกหนึ่งเมนูสำหรับแซนด์วิชแฮมเบอร์ค่ะ
ใช้เวลาถึง 3 ชั่วโมงครึ่งหรือ 3 ชั่วโมง 40 นาทีได้เลยนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยบนเที่ยวบินนี้นะครับ
170 บาทเหลือเพียงแค่ 120บาทเท่านั้นนะคะ
บรรดาอาหารทั้งสั่งจองล่วงหน้านะครับแล้วก็อาหารที่จำหน่ายบนเครื่องเนี่ยก็จะ
แล้วก็ยังมีกาแฟของเรานะคะมีทั้งแบบคั่วเข้มแล้วก็คั่วอ่อนค่ะกับอเมริกาโน่มอคค่าลาเต้นะคะ
ขายดิบขายดีนะครับก็ แนะนำให้ผู้โดยสารที่เดินทางเนี่ยสั่งจองอาหารมาล่วงหน้าครับเพราะว่าเที่ยวบินค่อนข้างนานครับแล้วก็ผู้โดยสารก็จะซื้ออาหารกันเยอะนะครับอาจจะต้องรอนานถ้าเกิดรอซื้ออาหารบนเครื่องบินสำหรับเมนูอาหารในไตรมาสนี้นะครับเราทำรีวิวไปแล้วตั้งแต่ไฟล์ปฐมฤกษ์ลำปางดอนเมืองในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ
หรือถ้า อยากดื่มเครื่องดื่มแบบแคลอรี่ผลไม้รักสุขภาพ
นั่นคือเมนู Air Asia Suntan ใหม่บนเที่ยวบินของไทยแอร์เอเชียครับ ข้าวแกงเขียวหวานไก่ไข่เค็มนะครับ นี่นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้ซึ่งเมนูข้าวแกงเขียวหวานไก่ไข่เค็มนั้นก็สั่งจองมาล่วงหน้าได้ด้วยนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยใครอยากลิ้มลองแกงเขียวหวานไก่ไข่เค็มบนเที่ยวบินไทยแอร์เอเชียครับก็สั่งมาล่วงหน้าได้เลยครับราคาถูกกว่าด้วยครับแล้วก็อีกเมนูใหม่ใน quarter นี้นะครับแซนด์วิชแฮมเบอร์กไก่ชีสนะครับเมนูนี้นั้นก็มีทั้งสั่งจองล่วงหน้าได้นะครับแล้วก็มีจำหน่ายบนเครื่องบางเที่ยวบินเช่นกัน ก็ในเที่ยวบินนี้เดี๋ยวจะพาไปลองชิม 2 เมนูใหม่ประจำไตรมาสนี้ครับบนเที่ยวบินไทยแอร์เอเชีย อันนี้เมนูข้าวกะเพราไก่คลุกนะครับกับชานมไต้หวันไข่มุกบุกอันนี้ข้ามไปก่อนครับเรารีวิวไปหลายครั้งแล้วนะครับ นี่ครับข้าวแกงเขียวหวานไก่ไข่เค็มนะครับเปิดออกมาเนี่ยก็จะมีแกงเขียวหวานไก่นะครับแล้วก็มีข้าวหอมมะลินะครับพร้อมกับไข่เค็มครึ่งฟองครับวางอยู่ที่อีกมุมหนึ่งครับ เวลารับประทานเนี่ยไม่รู้ว่าทำไมครับรับประทานทั้งแกงเขียวหวานกับไข่เค็มกับข้าวพร้อมกันเนี่ยมันอร่อยเข้ากันดีนะครับ และนี่คือแซนด์วิชแฮมเบอร์กไก่ชีสครับเป็นแซนด์วิชสไตล์แฮมเบอร์กนะครับแต่ว่าเป็นเนื้อไก่มาทำนะครับเมนูนี้เนี่ยสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาแบบนุ่มหรือแบบกรอบนะครับถ้าเกิดเที่ยวบินมีระยะเวลาบินนานพอนะครับเพราะว่าถ้าเกิดจะอุ่นแบบกรอบแบบในภาพเนี่ยต้องใช้เวลาอุ่นค่อนข้างนานสักนิดนึงครับประมาณสัก 7-10 นาทีนะครับถ้าเกิดในเที่ยวบินไหนที่มีระยะทางบินไกลพอเนี่ยพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินก็จะถามว่าจะรับแบบกรอบหรือแบบนุ่มนะครับ
ค่ะสายการบินแอร์เอเชียของเรานะคะยังมีสินค้าที่ระลึกนะคะ
จบจาก การ บริการอาหารเครื่องดื่มและจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มบนเที่ยวบินครับก็เป็น
มากมายหลากหลายรายการนะคะสามารถให้กับลูกค้านะคะไม่ว่าจะเป็นยาหม่องนะคะจากพาสเทลค่ะ
บริการจำหน่าย
สำหรับสินค้าตัวนี้นะคะเลือกกันภาษาอังกฤษเลยทีเดียวค่ะสำหรับท่านใดนะคะ
สินค้าต่างๆครับทั้งสินค้าที่ระลึกของสายบิน แอร์เอเชียนะครับแล้วก็พวกสินค้า
ที่เบื่อกลิ่นพิมเสนการบูนนะคะแนะนำเลยค่ะมีทั้งกลิ่นแมงเบอรี่นะคะ
ของใช้ของ อุปโภคต่างๆนะครับ ก็มีพวกยาดมยาหม่องอะไรอย่างเงี้ยครับที่เป็นสินค้ายอดฮิตของนักท่องเที่ยวครับก็มีจำหน่ายบนเครื่องนอกเหนือจาก
กลิ่นมะม่วงแล้วก็กลิ่นส้มนะคะสำหรับ อันนี้นะคะทั้งลำเล็กนะคะลำใหญ่นะคะ Airbus 320และ Airbus 330 ค่ะ
บรรดาโมเดลเครื่องบินครับของที่ระลึก souvenir ต่างๆบินจากดอนเมืองมาได้สัก
เริ่มต้นเพียงแค่ 1,290 บาทเท่านั้นนะคะ ส่วนท่านใดที่
2 ชั่วโมงครึ่งครับก่อนที่เครื่องบินจะเริ่มลดระดับเนี่ยมองออกไปนอกหน้าต่างเนี่ยนอกจากมองเห็นบรรดาเมฆแล้วเนี่ยก็จะเริ่มสังเกตเห็นว่ามันมีอะไรที่ไม่ใช่เมฆโผล่ออกมาด้วยนะครับนั่นคือบรรดายอดเขาสูงในเทือกเขาหิมาลัยซึ่งหนึ่งในนี้นะครับก็อาจจะมองเห็นยอดเขา Everest ครับยอดเขาที่สูงที่สุดในโลกได้ด้วยนะครับแต่ว่าในเส้นทางบินของเที่ยวบินขาไปจากดอนเมืองไปยังกาฐมาณฑุเนี่ยจะค่อนข้างบินห่างจากตัวเทือกเขาหิมาลัยสักหน่อยนะครับ แต่ว่าจะเห็นชัดๆนะครับในเที่ยวบินขากลับครับเดี๋ยวรอดูนะครับ
สายการบิน แอร์เอเชีย นะคะ เราขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะ ที่ความไว้วางใจนะคะ เลือกใช้บริการของเราในเที่ยวบินนี้นะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าท่านจะความประทับใจ และกลับมาใช้บริการกับเราอีกในโอกาสต่อไป ความประทับใจและความคิดเห็นของท่านนะคะ ที่มีต่อการให้บริการในเที่ยวบินนี้สำคัญต่อสายการบินของเราค่ะ ท่านสามารถแสดงความคิดเห็นนะคะ โดยทำแบบสอบถาม ผ่านทางช่องทางอีเมลหลังจากถึงจุดหมายปลายทางขอบคุณค่ะ
เมืองกาฐมาณฑุนั้นเป็นเมืองใหญ่นะครับที่อยู่ในหุบเขานะครับที่ล้อมรอบไปด้วยเทือกเขาสูงนะครับฝั่งหนึ่งก็เป็นเทือกเขาหิมาลัยที่สูงชันนะครับและตัวหุบเขาที่เป็นที่ตั้งของกรุงกาฐมาณฑุนั้นก็มีพื้นที่ค่อนข้างจำกัดนะครับสนามบินตรีภูวันเนี่ยเมื่อตอนแรกเริ่มเนี่ยก็อาจจะอยู่ชานเมืองกาฐมาณฑุนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ย รอบๆสนามบินเนี่ยมีบ้านเรือนครับขยายเต็มพื้นที่เลยนะครับทำให้ตัวสนามบินเนี่ยมีพื้นที่จำกัดในการขยายนะครับแล้วก็ด้วยลักษณะทางกายภาพของภูมิประเทศรอบๆด้วยนะครับทำให้การขยายสนามบินนั้นเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับ รวมถึงที่ตั้งของสนามบินครับที่อยู่ในหุบเขานะครับที่ล้อมรอบด้วยภูเขาสูงนะครับและมีทางวิ่งแค่เส้นเดียวครับแต่มี flight เยอะมากนะครับทั้ง flight ภายในประเทศเนปาลนะครับแล้วก็ flight จากต่างประเทศเนี่ยที่บินเข้าออกกาฐมาณฑุนี่ค่อนข้างพลุกพล่านมากๆครับทำให้เวลาเครื่องบินเดินทางมาถึงที่ ใกล้ๆกาฐมาณฑุเนี่ยแล้วจะต้องรอนะครับว่าทางสนามบินนั้น มีทางวิ่งว่างแล้วนะครับพร้อมจะให้เครื่องบินทำการลงจอดครับดังนั้นแล้วเนี่ยเวลาเดินทางมากาฐมาณฑุนะครับจะมีโอกาสที่ต้องบินวนรอเพื่อรอทำการลงจอดเนี่ยเป็นเรื่องปกติมากนะครับ แต่เรื่องความปลอดภัยนั้นก็ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันครับอุปกรณ์การนำร่องของเครื่องบินหรือระบบเรดาร์ต่างๆเนี่ยค่อนข้าง มีความแม่นยำสูงมากแล้วครับแต่ที่ตัวสนามบินนั้นมี ทางวิ่งและลานจอดที่มีพื้นที่จำกัดนะครับทำให้ต้องรอการจราจรครับรอทางวิ่งว่างไม่พอครับบางทีเนี่ยต้องรอลานจอดว่างด้วยครับเพราะว่า ตัวสนามบินนั้นก็แทบจะขยายไม่ได้แล้วนะครับ อย่างเที่ยวบินของเราเนี่ยก็ต้องบินวนรออยู่ทางตอนใต้ของสนามบินเนี่ยไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับรอจน การจราจรทางอากาศที่สนามบินเนี่ย สามารถให้เครื่องบินเราลงจอดได้แล้วครับก็ทำการลดระดับผ่านเทือกเขานะครับแล้วก็ลงจอดที่ท่าอากาศยานนานาชาติตรีภูวันกรุงกาฐมาณฑุนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องปกติมากครับบินวนรอก่อนลงที่กาฐมาณฑุเนี่ย นั่นก็เป็นสาเหตุที่เราบอกไว้ตอนแรกนะครับว่าเที่ยวบินจากดอนเมืองไปกาฐมาณฑุเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ติดอะไรมากเท่าไหร่นะครับก็ใช้เวลาเดินทางประมาณสัก3ชั่วโมงบนอากาศครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าที่กาฐมาณฑุมีการจราจรคับคั่งนะครับ ก็อาจจะใช้เวลาประมาณสัก3ชั่วโมงถึง3ชั่วโมงครึ่งครับเป็นไปได้นะครับ อย่างเที่ยวบินนี้ของเรานะครับ ในเที่ยวบินปฐมฤกษ์เนี่ยใช้เวลาเดินทางบนอากาศไป3ชั่วโมง25นาทีนะครับ จากดอนเมืองสู่ท่าอากาศยานนานาชาติตรีภูวันที่กาฐมาณฑุเนปาล รวมกับที่ติดสภาพอากาศตอนฝนตกหนักตอนออกมาจากดอนเมืองนะครับก็ทำให้ เครื่องบินเนี่ยถึงที่กาฐมาณฑุล่าช้าไปนะครับกำหนดการตามตารางเนี่ยต้องลงตอนบ่าย2โมงนะครับก็มาถึงตอนบ่าย2โมง47นาที
ผู้มีเกียรติคะขณะนี้นะคะเราทุกท่านค่ะมาถึงท่าอากาศยานนานาชาติตรีภูวานนะคะกาฐมาณฑุประเทศเนปาลเป็นเรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเที่ยวบินนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับเครื่องบินถอยออกจากอาคารผู้โดยสารที่ดอนเมืองเนี่ยตรงเวลาด้วยนะครับแต่ว่าติดสภาพอากาศแล้วก็ติดการจราจรทางอากาศ ลงจอดที่ท่าอากาศยานนานาชาติตรีภูวันกรุงกาฐมาณฑุนะครับก็จะเห็นเครื่องบินจอดเต็มลานจอดเต็มไปหมดครับทั้งเครื่องบิน เล็กๆต่างๆนะครับซึ่งเป็นเครื่องบินที่เดินทางใน ภายในประเทศเนปาลนะครับแล้วก็ในแถบเทือกเขาหิมาลัยนะครับซึ่งมีเที่ยวบินค่อนข้างถี่และพลุกพล่านมากนะครับลงไปถึงที่หน้าลานจอดของอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศครับที่มีพื้นที่ค่อนข้างจำกัดนะครับก็จะมีเครื่องบินของสายการบินต่างๆมากมายครับ จอดรอรับผู้โดยสารอยู่นะครับและวันนี้ครับไทยแอร์เอเชียครับมาบินที่กาฐมาณฑุแล้วครับมีการต้อนรับด้วยอุโมงค์น้ำนะครับกับเที่ยวบินปฐมฤกษ์เส้นทางดอนเมืองกาฐมาณฑุ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกการเดินทางสู่เนปาลนะครับเปิดประตูสู่ เทือกเขาหิมาลัยนะครับกับเที่ยวบินตรงจากกรุงเทพนะครับจากสนามบินดอนเมืองสู่ท่าอากาศยานนานาชาติตรีภูวัน ที่สนามบินที่กาฐมาณฑุนั้นตัวอาคารผู้โดยสารไม่ได้ใหญ่นักนะครับแล้วก็ต้องนั่งรถบัสจากตัวลานจอดเข้าสู่อาคารครับไม่มีสะพานเทียบเครื่องบินหรือว่างวงช้างนะครับบนเที่ยวบินปฐมฤกษ์ที่เราเดินทางมานั้นมีผู้บริหารของสายการบินไทยแอร์เอเชียนะครับคือประธานเจ้าที่บริหารนะครับ CEO นะครับคุณสันติสุขคล่องชยาครับแล้วก็ผู้บริหารของสายการบินนะครับรวมถึงผู้บริหารของทางฝั่งภาคพื้นที่เนปาลเนี่ยเดินทางมาด้วยนะครับ สนามบินที่กาฐมาณฑุนั้นค่อนข้างเล็กนะครับ แต่ว่าเที่ยวบินเยอะมากนะครับ ดังนั้นเรื่องกระบวนการผู้โดยสารขาเข้าก็อาจจะต้องรอพวกผ่านการตรวจศุลกากรตรวจอะไรนานนิดนึงครับ แต่ว่าตอนนี้เราก็ผ่านขั้นตอนต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ มาอยู่ที่ใจกลางกรุงกาฐมาณฑุแล้ว ตัวสนามบินก็อยู่ประชิดติดตัวเมืองนะครับ ถ้าเกิดมาย่านใจกลางเมืองที่เป็นย่านของนักท่องเที่ยวหรือย่านธุรกิจใจกลางเมืองเนี่ยก็ใช้เวลาเดินทางประมาณสัก 20 นาทีสำหรับผู้ที่ถือหนังสือเดินทางพาสปอร์ตธรรมดาของไทยนะครับ สามารถเดินทางเข้าเนปาลได้โดยที่ไม่ต้องขอวีซ่ามาล่วงหน้านะครับ มาขอวีซ่า on arrival ที่สนามบินได้ก็มีค่าใช้จ่ายประมาณสัก 1,000 บาท หรือประมาณ 30 US ดอลลาร์นะครับ เริ่มต้นครับ แต่ว่าก็จะมีประเภทที่อยู่นานขึ้นครับ หรือว่าเข้าออกหลายครั้งมากขึ้นเนี่ยก็จะมีค่าบริการที่เพิ่มขึ้นไปนะครับ หรือจะขอวีซ่ามาจากที่เมืองไทยก็ได้นะครับ ที่สถานทูตเนปาลที่กรุงเทพก็มีบริการให้ขอวีซ่าล่วงหน้าได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีเวลาก็บินมาเลยนะครับ มาขอวีซ่าที่หน้าด่านที่ on arrival ที่สนามบินได้ พูดถึงเนปาลเหนือจากเครื่องเทือกเขาหิมาลัยนะครับ ยอดเขาเอเวอเรสต์บรรดาภูเขาสูงต่างๆนะครับ ที่หลายๆคนอาจจะนึกถึงเรื่องการไป trekking ครับ ไปเดินป่าเดินเขานะครับ แต่ที่เนปาลนั้นมีวัฒนธรรมที่สวยงามแล้วก็เป็นเอกลักษณ์มากครับ เป็นการผสมผสานกันนะครับ มีทั้งวัฒนธรรมของ ศาสนาพุทธนะครับ แบบมหายานครับ หรือว่าแบบทิเบตนะครับ แล้วก็ผสมผสานกับ วัฒนธรรมของศาสนาฮินดูนะครับ ที่เนปาลก็เป็นหนึ่งในแหล่ง อารยธรรมฮินดูที่มีเสน่ห์มากนะครับ แล้วก็มีแหล่งมรดกโลกหลายพื้นที่ด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่โพธสถูปครับ หรือว่าเจดีย์โพธนาถเป็นเจดีย์ขนาดใหญ่นะครับ อยู่ใจกลางกรุงกาฐมาณฑุนะครับ เป็นเจดีย์ใน ศาสนาพุทธแบบทิเบต หรือว่าแบบมหายานนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญในกรุงกาฐมาณฑุที่นักท่องเที่ยวต้องมา แวะกันนะครับ ส่วนเรื่องอาหารการกินนั้นใครมากาฐมาณฑุเนี่ยเขาบอกให้มาลองโมโม่นะครับ โมโม่ก็คือเกี๊ยวนะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ หน้าตาคล้ายๆเกี๊ยวแบบจีนนะครับ มีไส้แล้วก็มีซอสนะครับ ก็มาลองชิมกันดู ในกรุงกาฐมาณฑุยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกหลายแห่งนะครับ อย่างนี้เราอยู่ที่วัดพุทธอีกแห่งหนึ่งครับ ชื่อวัดสยัมภูนาถนะครับ หรือหลายๆคนอาจจะเรียกว่าวัดลิงนะครับ เพราะว่าที่บริเวณวัดเนี่ยมีลิงอาศัยอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นวัดที่อยู่บนเนินเขานะครับ อยู่ ด้านทิศตะวันตกของใจกลางกรุงกาฐมาณฑุนะ ซึ่งนอกเหนือจากได้มาชม ความสวยงามของวัดนะครับ แล้วก็มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ รวมถึงชมวัฒนธรรมที่หลากหลายของกรุงกาฐมาณฑุแล้วเนี่ย บริเวณนี้ยังเป็นจุดชมวิวของกรุงกาฐมาณฑุที่สามารถมองเห็น กาฐมาณฑุได้ทั้งเมืองนะครับ มองเห็นไปยังบริเวณที่เป็นสนามบินด้วยนะครับ อาจจะเห็นอยู่ไกลเล็กๆตรงนู้นนะครับ จะเห็นว่ามีเครื่องบินกำลังจะลงที่สนามบินนะครับ ก็จะเห็นว่ารอบๆนั้นเป็นภูเขาสูงหมดเลยนะครับ กรุงกาฐมาณฑุก็เป็นเมืองที่อยู่ในแอ่งนะครับ ล้อมรอบด้วยภูเขาสูงทุกด้านเลยนะครับ แน่นอนว่าในกาฐมาณฑุยังมีสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่ที่น่าสนใจอีกหลายแห่งนะครับ ที่เราอาจจะไม่ได้มีเวลาพาไปชมกัน ซึ่งนักท่องเที่ยวก็สามารถมาค้นหาเสน่ห์ของกาฐมาณฑุได้ในหลากหลายรูปแบบครับ ไม่เพียงแต่เรื่องสถานที่ทางวัฒนธรรมและศาสนาครับ ที่นี่ก็ยังมีเสน่ห์อื่นๆครับ ทั้งคาเฟ่ทั้งสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลากหลายรูปแบบครับ รวมถึงทั้งประเทศเนปาลนะครับ ก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมายนะครับ จะเริ่มต้นที่กาฐมาณฑุเป็นประตูสู่เนปาลนะครับ แล้วก็ต่อไปยังสถานที่อื่นๆนะครับ เช่นไปโพคารานะครับ ไปชมทิวทัศน์ของหิมาลัยให้ใกล้ชิดยิ่งขึ้นนะครับ หรือว่าจะไปที่ลุมพินีนะครับ ไปสักการะสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้าก็ได้นะครับ และจะต่อไปยังลุกลาครับ เดินไปเอเวอเรสต์เบสแคมป์นะครับ หรือเส้นทาง trekking อื่นๆนะครับ ก็มาเริ่มต้นกันได้ที่กาฐมาณฑุนะครับ ตอนนี้ไทยแอร์เอเชียบินแล้วนะครับ 4 เที่ยวบินต่อสัปดาห์ ก็มาเที่ยวเนปาลครับ เที่ยวกาฐมาณฑุกันได้ง่ายและสะดวกยิ่งขึ้น ตัดมาที่การเดินทางขากลับกันดีกว่าครับ เรามาอยู่ที่ท่าอากาศยานนานาชาติตรีภูวันครับ กรุงกาฐมาณฑุที่เนปาล พร้อมจะเดินทางขากลับกับเที่ยวบิน FD 183 ของสายการบินไทยแอร์เอเชียนะครับ มุ่งหน้าสู่ท่าอากาศยานดอนเมืองกรุงเทพ มาเช็คอินที่เคาน์เตอร์เช็คอินที่อาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศครับ บริเวณโถงเช็คอินเนี่ยจะเข้าได้เฉพาะผู้โดยสารครับ ก่อนจะเข้ามาเนี่ยต้องแสดงพาสปอร์ตกับตั๋วเนี่ยให้กับพนักงานรักษาความปลอดภัยที่อยู่หน้าทางเข้าด้วย เครื่องบินที่จะพารับเรากลับกรุงเทพลงมาแล้วนะครับ FD 182 ครับทำการบินด้วย Airbus A320 neo นะครับลงมาแล้วสำหรับสนามบินที่กาฐมาณฑุนั้นค่อนข้างเล็กแล้วก็มี flight เยอะนะครับ ค่อนข้างแออัดหน่อยนะครับ แล้วก็ gate เป็น bus gate ทั้งหมดครับ gate จะขึ้นต่อเมื่อเครื่องบินเข้าหลุมจอดเรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยคอยตรวจสอบจอที่สนามบินให้ดีนะครับ ว่าจะ boarding ที่ gate ไหนนะครับ เรียกขึ้นเครื่องแล้วนะครับ เที่ยวบิน FD 183 ทำการบินด้วย Airbus A320 neo จากกาฐมาณฑุนะครับไปยังดอนเมืองกรุงเทพ เวลาตามตารางบินนั้นเที่ยวบินนี้จะออกเดินทางจากกาฐมาณฑุเวลา 15 นาฬิกาครับบ่าย 3 โมงและมีกำหนดการไปถึงที่สนามบินดอนเมืองเวลา 19 นาฬิกา 35 นาที โดยที่เวลาที่กรุงเทพนั้นจะเร็วกว่าที่กาฐมาณฑุอยู่ 1 ชั่วโมง 15 นาที เที่ยวบินขากลับจากกาฐมาณฑุไปยังดอนเมืองนั้น เราเลือกที่นั่งฝั่งซ้ายของเครื่องบินครับ เราอยู่ที่นั่งหมายเลข 4A ในเที่ยวบินขากลับ เส้นทางกาฐมาณฑุนั้นเป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่แนะนำให้ใช้บริการเลือกที่นั่งถูกใจนะครับ เลือกที่นั่งไว้ก่อนครับวิวจะสวยมากนะครับ เครื่องบินก็ take off ออกมาจากท่าอากาศยานนานาชาติตรีภูวันครับ เที่ยวบินของเรา take off จากทางวิ่ง 02 นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยเมื่อมองออกไปนอกหน้าต่างตอน take off ขึ้นมาเนี่ยจะเห็นเจดีย์โพธานาที่เราพาไปชมกันมาด้วย และอย่างที่บอกไปนะครับว่าตัวกรุงกาฐมาณฑุและสนามบินตรีภูวันนั้นอยู่ในแอ่งนะครับที่ล้อมรอบไปด้วยภูเขาสูงนะครับแทบทุกด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางตอนเหนือที่เป็นเทือกเขาหิมาลัยนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเครื่องบิน take off ขึ้นมาเนี่ยจะต้องบินวนอยู่ในแอ่งนะครับ เพื่อไต่ระดับนะครับ เมื่อได้ความสูงประมาณหนึ่งนะครับ ก็จะบินข้ามเขาครับออกจากแอ่งที่เป็นที่ตั้งของสนามบินและกรุงกาฐมาณฑุ นั่นคือสนามบินตรีภูวันนะครับ จะเห็นว่าเป็นสนามบินที่มีขนาดไม่ได้ใหญ่เลยนะครับ มีทางวิ่งเพียงเส้นเดียวนะครับ แล้วก็ตัวแท็กซี่เวย์หรือว่าทางขับเนี่ยก็มีค่อนข้างจำกัดครับ ลานจอดก็ไม่ได้ใหญ่โตนักนะครับ แต่ว่าเที่ยวบินเยอะมากๆครับ บินกันตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืนครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยการจราจรทางอากาศที่นี่นะครับ จะมีความหนาแน่นแล้วก็ เรื่องการบินวนรอลงจอด หรือว่ารอที่จะ push back แล้วก็ take off เนี่ยเป็นเรื่องปกติมากๆนะครับ และเมื่อกี้นะครับเราก็จะเห็นทิวทัศน์ทั้งเมืองของกรุงกาฐมาณฑุนะครับระหว่างที่เราบินวนรอเพื่อไต่ระดับ และหนึ่งในไฮไลท์เลยนะครับของการบินเข้าบินออกกาฐมาณฑุนะครับหลังจากเครื่องบิน take off ออกมาไม่นานนะครับ ประมาณสักแค่ 10 นาทีเมื่อเครื่องบินเริ่มมุ่งหน้าไปทางตะวันออกนะครับ เราก็จะเริ่มเห็นยอดเขาสูงของเทือกเขาหิมาลัยนะครับ ถ้าเกิดวันไหนมีเมฆมากก็จะโผล่ขึ้นมาเหนือเมฆแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดวันไหนที่อากาศดีกว่านี้เนี่ยอาจจะเห็นแบบโล่งๆโดดๆได้เลยนะครับ บรรดายอดเขาเหล่านี้เนี่ยเราจะมีโอกาสได้เห็นยอดเขาที่สูงติดอันดับต้นๆของโลกนะครับ โดยเฉพาะยอดเขาที่เรียกว่า The Eight-thousanders ครับหรือยอดเขาที่สูงเกินกว่า 8,000 เมตร ซึ่งในโลกนั้นมีเพียง 14 ยอดเท่านั้น ในช่วงที่จังหวะอากาศดีๆเนี่ยอาจจะได้เห็น 4-5 ยอดนะครับในการเดินทางจากกาฐมาณฑุไปยังกรุงเทพ และในภาพนี้นะครับเราเห็นยอดเขาที่สูงติดอันดับโลก 3 ยอดนะครับที่สูงเกินกว่า 8,000 เมตรครับจากหน้าต่างของเครื่องบินของเรานะครับจากที่นั่งตัว A หน้าต่างด้านซ้ายของเครื่องบินเนี่ยเราเห็น ยอดเขาที่สูงติดอันดับต้นๆของโลกนะครับสูงเกินกว่า 8,000 เมตรถึง 3 ยอดนะครับ เริ่มต้นด้วยยอดเขา Everest นะครับสูง 8,849 เมตร เป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับ ข้างๆกันนะครับถัดมาคือโลตเซนะครับสูงเป็นอันดับที่ 4 ของโลกนะครับ 8,516 เมตร และถัดมาอีกหน่อยนะครับ คือมาคาลูนะครับ ยอดเขาที่สูงเป็นอันดับที่ 5 ของโลกที่ 8,463 เมตร ในคลิปอาจจะดูไม่ค่อยชัดนะครับถ้าเกิดไม่ได้ถ่ายแบบซูมเข้าไปนะครับ แต่ว่าตอนที่บินจริงนั้นเห็นเด่นชัดมากนะครับ เห็นยอดเขาที่โดดเด่นขึ้นมาเหนือเมฆมากครับ แม้ว่าวันนี้จะมีเมฆค่อนข้างเยอะ เส้นทางบินในเที่ยวบินขากลับนั้น เรา จะบินใกล้เทือกเขาหิมาลัยมากกว่าเที่ยวบินขามานะครับ เราก็สามารถเห็นความสวยงามของยอดเขาสูงต่างๆ ของเทือกเขาหิมาลัยเนี่ย ไปอีกสักระยะนะครับ จนกว่าเครื่องบินจะเริ่มเลี้ยวขวาลงใต้นะครับ เพื่อมุ่งหน้าสู่ท่าอากาศยานดอนเมืองกรุงเทพ จริงๆแล้วก่อนจะเห็นเอเวอเรสต์นะครับทางตะวันตกของเอเวอเรสต์เนี่ยเราอาจจะมีโอกาสได้เห็นโชโอยูนะครับยอดเขาที่สูงเป็นอันดับที่ 6 ของโลกนะครับ ซึ่งสูง 8,201 เมตรนะครับ และถ้าอากาศดีพอนะครับ ก่อนที่เครื่องบินจะเลี้ยวขวา เพื่อมุ่งหน้าลงใต้เข้าพรมแดนอินเดียไปนะครับ อาจจะมองเห็นคังเชนจุงก้านะครับ ยอดเขาที่สูงเป็นอันดับที่ 3 ของโลกด้วยนะครับ 8,586 เมตรนะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่านี่เป็นหนึ่งในไฮไลท์ของการบินเส้นทางกาฐมาณฑุนะครับ ไฟลท์นี้ไฟลท์เดียวเนี่ยก็มีโอกาสเห็นยอดเขาที่สูงเกิน 8,000 เมตร ถึง 4-5 ยอดได้นะครับ ตัดกลับมาในห้องโดยสารนะครับ ระหว่างที่เรากำลังชมยอดเขาด้านนอกนั้น ภายในห้องโดยสารเนี่ยก็เริ่มบริการอาหารที่ผู้โดยสารสั่งจองมาล่วงหน้านะครับ แล้วก็จำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มต่างๆนะครับ ขากลับก็จริงๆแล้วอยากกินข้าวแกงเขียวหวานไก่ไข่เค็มอีกครับ อร่อยมากติดใจนะครับ แต่ว่าก็กลัวรูปจะซ้ำนะครับ ก็เลยสั่งเป็นผัดไทยสูตรโบราณห่อไข่มาแทนนะครับ ก็บินกับ Air Asia ก็มีข้อดีตรงที่สามารถเลือกสั่งอาหารได้เลยล่วงหน้านะครับ จะกินอะไรก็เลือกเองไว้ก่อนเลยนะครับ ไม่ต้องรอว่าเที่ยวบินนี้จะมีไก่หรือปลาหรืออะไรให้เลือกนะครับ รวมถึงนี่ครับ ชาไทยไข่มุกปลุกด้วยนะครับ บินกลับกรุงเทพก็คิดถึงชาไทยแล้วนะครับ ยังไม่ทันถึงกรุงเทพเลย เที่ยวบินนี้นะครับในการเดินทางขากลับก็ใช้เวลาเดินทางบนอากาศไป 3 ชั่วโมง 10 นาทีนะครับ เราออกเดินทางล่าช้าจากกาฐมาณฑุมานะครับ ติดสภาพการจราจรทางอากาศครับ ลงจอดที่ดอนเมืองก็ประมาณ 2 ทุ่มกว่าๆนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ